เกมนี้จะเป็นเกมแนวสยองขวัญนะครับ เล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ แล้วก็มีฉาก jump scare นะครับ ถ้าใครที่เคยเล่นเกมAsylum 77 นะครับ น่าจะเข้าใจระบบไม่ยากเนาะ เพราะว่าค่ายเดียวกันนะครับ แต่ถ้าใครที่เพิ่งมาเล่นเนี่ยอาจจะงงนิดนึง เพราะว่าแผนที่เนี่ยมันจะเป็นตึกสำนักงานนะครับ อาคารสำนักงานมีทั้งหมด 3 ชั้นนะครับ ชั้นที่ 2 กับ 3 เนี่ยจะมีทั้งหมด 5 ห้องนะครับ แล้วก็แบ่งห้องย่อยออกไปอีก ในโหมดเล่นคนเดียวจะมีโหมดฝึกฝนนะครับ โหมดฝึกฝนเนี่ยจะไม่มีผีนะ แต่ถ้าโหมดปกติเนี่ยจะมีผีนะครับ แล้วก็ใครที่จะเล่นออนไลน์นะครับ เราก็ต้องเลือกตัวละครก่อน ซึ่งตัวฟรีจะเป็นตัวนี้นะ จากนั้นนะครับมันจะมีคำว่าเกมด่วนนะครับ เกมส่วนตัวแล้วก็เชิญเพื่อนๆนะครับ เกมด่วนเนี่ยก็คือการสุ่มไปเล่นกับผู้เล่นอื่นนะ ใครที่จะเล่นกับเพื่อนนะครับ เกมนี้เล่นได้ 4 คนนะ แต่ที่เกมส่วนตัวนะครับ มันจะมีคำว่าสร้างเกมกับเข้าร่วมนะครับ ใครที่จะเป็นหัวห้องเนี่ยให้กดสร้างเกม เลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับ แนะนำเป็นเอเชียล่ะ แล้วก็ใส่นะครับ ชื่อห้อง แล้วก็กดตกลง แบบนี้นะครับ พอเราสร้างห้องเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนนะครับ แต่ที่เกมส่วนตัวแล้วก็เข้าร่วมเกมส่วนตัวนะครับ ให้เลือกตรงนี้เป็นเอเชียก่อนนะ เข้าร่วมนะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้เป็นเอเชีย ตกลง แล้วก็ใส่ชื่อห้องนะครับ ที่ผมสร้างเมื่อกี้ กดตกลงไป นี่คือสิ่งที่จะต้องหานะครับ ก็จะมีการ์ดนะครับ ทั้งหมด 3 สีนะครับ แดง น้ำเงิน เขียว แล้วก็รหัสนะครับ เปิดประตู แต่ว่าการจะเปิดประตูได้เนี่ย เราจะต้องไปใส่ฟิวส์ 4 ตัวนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันในเครื่องปั่นไฟ แล้วก็หาที่งัดนะครับ ตัวนี้มานะ แล้วก็จะมีกุญแจนะครับ เปิดห้องหลักอีก วิธีการสังเกตผีนะครับเนี่ย ให้ดูไฟฉายกระพริบนะ แสดงว่าผีอยู่นะครับ นี่คือผีนะ ผีอยู่ข้างบนนะครับ ได้ยินเสียงไหม ผีเนี่ยมันจะเป็นผ้าคลุมสีขาวนะครับ แบบนี้ครับ เรามาเล่นกัน เมื่อกี้ผีอยู่ห้องนี้นะครับ วิธีการเปิดประตูหรือว่าเก็บของให้เราแตะนะครับ ของเนี่ยจะเป็นส่องแสงอยู่ที่พื้นนะ สังเกตง่ายๆเลยนะครับ ของมันจะส่องแสง ห้องไหนหาแล้วนะครับ ให้เปิดประตูทิ้งไว้นะ แล้วก็สังเกตไฟฉายดีๆนะครับ ถ้ากระพริบแบบนี้นะครับ ให้เราออกห้องก่อน เพราะว่าผีมันอยู่ห้องนั้นนะ ให้เราไปห้องอื่นก่อน ไปให้จุดที่มันไฟฉายเนี่ยมันไม่กระพริบนะครับ อันนี้เราต้องใช้ก๊าซสีน้ำเงินนะ แบบนี้นะครับ ตรงไหนไฟกระพริบเนี่ย ให้เราหนีไปเลยนะครับ ถ้าเจอหินก็ เอาหินมาปาใส่ได้ ห้องไหนหาแล้วให้เปิด2ประตูนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะเปิดบานเดียวก่อน หาแล้วก็เปิด2บานนะครับ จะได้ไม่งงเวลาหนีผีอะ ฟิวจะมีทั้งหมด4ตัวนะครับ แล้วก็จะมีถังน้ำมัน 1ถัง แล้วก็การ์ดนะครับ สีแดง สีน้ำเงิน สีเขียว แล้วก็กุญแจเปิดห้องอีก1ดอกนะครับ มีรหัสเปิดห้องนะครับ 4ตัว เปิดประตูนะครับ รหัสเปิดประตูหลัก แล้วก็ที่งัดนะครับ มันจะมีกุญแจนะครับ เปิดห้องนี้ห้องหนึ่ง นี่คือกุญแจห้องเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องหาการ์ดสีเขียวก่อน ตอนนี้ผมมีแค่ สีน้ำเงินกับสี แดงนะครับไป ผีอยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยมา ไปชั้น3ก่อนนะครับ ไม่อยากเสี่ยง นี่คือที่งัดนะครับ ประตูที่มันล็อก ชั้นล่าง โอเคครับ ยังไงก็ลองกันเล่นดูเนาะ สิ่งที่จะต้องหาก็คือฟิวส์4ตัวนะครับ ฟิวส์4ตัว ถังน้ำมัน1ถัง ที่งัดนะครับ แสลงงัด ID card นะครับ ID card เนี่ยจะเป็นตัวเลข แล้วก็ จะเป็นคีย์การ์ดนะครับ 3สี สีแดง สีน้ำเงิน สีเขียว แล้วก็กุญแจนะครับ กุญแจล็อก padkey นะครับ padkey จะเป็นห้องที่แม่กุญแจใหญ่ๆเนาะที่เราเจอเมื่อกี้นะครับ อันนี้ผมอัดไว้ตอนที่ลองเล่นนะครับ เผื่อกรณีที่ตายเนาะ ซึ่งก็ตายจริงๆนะครับ พอได้ของครบนะครับ เราก็มาเปิดประตูที่ มันมีไม้นะครับ กั้นก่อน จากนั้นนะครับ ใส่น้ำมันตรงนี้ แล้วก็ ใส่ฟิวส์นะครับ แล้วให้ไปใส่รหัสนะครับ รหัสของเราก็คือ 4464 นะครับ กดตัว E นะครับ เรียบร้อยนะครับ